ในที่สุดก็เจอนะครับโอ้โหเท่าไหร่วะเนี่ย diamond ครับผมดูดิมันคูณแบบเยอะมากอะ เอาล่ะกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมตอนนี้กับเกม minecraft นั่นเองนะครับผมและตอนนี้กับ minecraft challenge นะครับซึ่ง minecraft challenge ในวันนี้ครับผมเลเวลของเราเนี่ยจะเท่ากับบล็อกที่แบบเวลา drop แล้วคูณเพิ่มนะครับผมซึ่งตอนนี้เนี่ยเวลเราเป็นศูนย์ใช่ไหมเวลาเราขุดบล็อกเนี่ยเราจะไม่ได้บล็อกอะไรเลยครับนี่เห็นไหมขุดแล้วแบบไม่ได้บล็อกเลยนะเพราะฉะนั้นอย่างแรกเนี่ยเราจะต้องเพิ่มเวลก่อนครับแล้วก็มาถึงเนี่ยเจอหมู่บ้านร้างเลยเหรอโอ้โหเนี่ยเจอซอมบี้เลยครับเฮ้ยไหนๆก็เจอซอมบี้แล้วรีบไปต่อยดีกว่าครับเราต้องการเวลครับผมจังหวะนี้ก็มาดิซอมบี้ต่อยไปครับผมก็มาดิครับขอเวลหน่อยได้หรือเปล่าต่อยไปเออเนี่ยได้เวลมานะครับแต่ยังไม่ถึงเวลหนึ่งอ่ะเอาเป็นว่าต่อไปเรามาต่อยวัวดีกว่าครับคือเท่าที่ผม test มาเนี่ยสมมติเรามีเวลอยู่สองใช่ไหมคุณผู้ชมของที่ drop เนี่ยก็จะแบบคูณเพิ่มแบบเป็นสี่อะไรแบบนี้ครับตอนนี้เวลหนึ่งใช่ไหมเดี๋ยวลองขุดก่อนฟืบอ่ะก็จะได้หนึ่งบล็อกนะครับเดี๋ยวเราเป็นเวลสองดูนะ โอเคผมจะวันนี้เนี่ยเวลสองแล้วนะครับมาเดี๋ยวลองขุดบล็อกดูฟืบได้เท่าไหร่ฮะนี่ไงเราได้มาสี่นะผมรวมกับเมื่อกี้ก็เป็นห้านั่นเองครับผมก็คือแบบยิ่งเลเวลเท่าไหร่เนี่ยมันก็ยิ่งคูณเพิ่มเท่านั้นนะครับผมซึ่งตอนนี้เนี่ยเวลาเราขุดอะไรเนี่ยเราก็จะได้มาสี่นั่นเองครับผมเดี๋ยวลองตัดไม้ตรงนี้ดูนะต่อยไม้ไปผมฟืบอ่านไหนดูซิได้เท่าไหร่นะครับปึ๊บเห็นไหมนี่ได้มาสี่ครับผมจังหวะนี้ก็ขอที่ขุดก่อนเลยแล้วกันฮะที่ขุดก็ผมเออว่าทีนี้แล้วก็ประหยัดเวลาได้นี่หว่านี่ขุดไปผมนี่ขุดหนึ่งได้ถึงสี่นะครับจัดไปเฮ้ยถือว่าสบายเลยนะแบบเนี้ยอุปกรณ์หินต้องมาแล้วครับผมมาทีนี้เนี่ยเดี๋ยวผมขอเพิ่มเวลแป๊บนึงนะครับคือแบบถ้าเวลเราเยอะตั้งแต่แรกใช่ไหมคุณผู้ชมเวลาเราขุดบล็อกอะไรพวกนี้เนี่ยมันจะได้แบบได้คุ้มอ่ะคุณผู้ชมได้เยอะอะไรเงี้ยตอนนี้เนี่ยผมเจอตัวอะไรผมก็สับไปหมดเลยฮะโอเคผมมาเวลสามนะครับจังหวะนี้เดี๋ยวลองฆ่าดูปุ๊บได้เท่าไหร่ฮะอู้เนื้อแกะค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะเฮ้ยตอนนี้หิวแล้วอ่ะแป๊บนึงนะขอขุดหินนะครับผมขุดไปหนึ่งนะครับได้มาเท่าไหร่ปึ๊บโอ้โหสิบสี่เลยครับผมเยอะมากเลยนะจัดไปเตาเผาแล้วก็ตอนนี้เนี่ยเราต้องการไม้ใช่ไหมวางไปหนึ่งครับผมแล้วก็ขุดไปครับปุ๊บนี่เป็นการแบบว่าปั๊มไม้นะครับผมซึ่งเยี่ยมไปเลยฮะเอาล่ะมาได้ของกินแล้วครับจังหวะนี้เราไปขุดข้าวด้วยเหรอคุณผู้ชมมันจะได้คูณแบบเยอะๆเลยนะฮะจริงๆขุดไม่กี่อันก็น่าจะได้แล้วแหละเพราะแบบมันคูณเยอะมากเลยครับตอนนี้ได้ทีละเก้าคุณผู้ชมดูดิปึ๊บอ่าโหหกสิบสามเลยนะครับโอ้โหขนมปังแบบเยอะสุดๆเลยครับผมกินเท่าไหร่ก็ไม่มีวันหมดแล้วครับจังหวะนี้ผมว่าเดี๋ยวเราจะปล้นของในหมู่บ้านกันดีกว่านะครับผมแต่อย่างแรกเนี่ยขอหินเพิ่มสักหน่อยละกันนะครับเพื่อแบบทำอะไรนะครับผมเสร็จแล้วก็เออว่ะอยากได้เตียงอ่ะเราขุดเตียงไว้หนึ่งนะขุดมาหนึ่งนะครับโอ้โหได้โคตรเยอะเลยครับพอแล้วพอแล้วสำหรับเตียงเนี่ยตอนนี้ไม้หมดนะครับมาเรามาขุดไม้ตรงนี้ดีกว่าจัดไปครับผมขุดไปนะครับโอ้โหรู้สึกเยอะมากเลยนะมาพอแล้วพอดีว่าแบบจะทำดาบนะครับผมเห็นมันมี string อะไรเงี้ยเผื่อแบบเราได้ทำอาธนูนะครับทีนี้ครับผมเดี๋ยวเรามาลงเหมืองกันเลยดีกว่านะครับที่หมู่บ้านน่าจะไม่มีอะไรแล้วแหละนะครับผมหลังนี้ก็เหมือนจะไม่มีอะไรแล้วนะครับมาเฮ้ยเดี๋ยวมีกล่องนี่หว่าโอ้โหไม่มีอะไรเลยว่ะนี่ไงตรงนี้เหมือนจะมีเหมืองครับผมโหลึกเหมือนกันนะเนี่ยลงไปเลยจังหวะนี้ลงไปเด็กครับเนี่ยเจอเหล็กครับผมจังหวะนี้ขุดไปครับโอ้โหมันแบบมันคูณเพิ่มแล้วแบบมันสะดวกมากเลยนะเนี่ยแค่นี้เราก็ได้แบบ full iron แล้วมั้งเนี่ยแล้วก็ขุดถ่านไปครับผมชื่อตอนนี้เวลแค่สามนะครับถ้าแบบเวลสักสิบอะไรเงี้ยโอ้โหคูณเยอะกว่านี้อีกนะโอเคผมจังหวะนี้นะครับเหล็กเยอะมากครับผมเรามาเผากันดีกว่านะครับเตาเผาหกอันเลยมาวางไปแบบนี้เลยนะครับผมโอเคผมระหว่างรอเนี่ยเดี๋ยวเรามาเพิ่มเวลกันดีกว่านะครับค้างคาวเหรอสับไปดีครับจังหวะนี้น่าจะได้เวลอยู่นะใช่ป่าวะไม่ค่อยได้เท่าไหร่ฮะเฮ้ยเดี๋ยวนะ gravel นี่มาขอหน่อยครับคืออยากได้เป็น flint อ่ะไม่ใช่อะไรเลยนะครับผมโอ้โหมันคูณเยอะไปว่ะแป๊บนึงผมจะได้ flint ไหมเนี่ยแป๊บนึงนะรู้สึกถึงความลำบากแล้วว่ะเหมือนจะไม่ได้ flint ว่ะเฮ้ยเดี๋ยวคุณผู้ชมได้ flint แล้วครับโอ้โหได้ได้ทีคือได้เยอะเลยนะ flint เนี่ยเฮ้ยสุดยอดสุดยอดนี่ไงโอ้โหรวยแล้วครับได้ flint มาโอ้โห สี่สิบห้า แล้วผมพอแล้วพอแล้ว bye bye เออว่ะจริงๆผมขุดแร่ผมก็ได้เวลเพิ่มนี่หว่าสถานีต่อไปเวลสี่ครับผมจังหวะนี้คูณเพิ่มเยอะไปอีกนะครับเอาล่ะมาเหล็กน่าจะได้ที่แล้วผมอย่างแรกเลยขอ full iron ก่อนเลยฮะฟืบจัดไปแล้วก็ผมว่าผมจะเพิ่มเวลให้แบบเฮ้ยตอนนี้เวลห้าแล้วเหรอโหสุดยอดถ้าขุดเพชรหนึ่งอันแล้วก็ได้ยี่สิบห้าเลยนี่หว่าเวลห้าเนี่ยโอ้โหจริงแค่นี้ก็คือรวยแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวขอขุดเพิ่มแป๊บนึงเอาล่ะมาเวลหกแล้วครับผมจังหวะนี้ของน่าจะเริ่มเยอะเกินไปแล้วนะครับดูฐานดิโหมันเยอะมากเลยอ่ะผมว่าเราต้องระวังเรื่องเลเวลระหว่างผู้ชมแบบว่าถ้ามันเยอะเกินไปเนี่ยจะลำบากได้นะครับเอาเป็นว่าเผาก่อนแล้วกันนะครับผมเออว่ะผู้ชมผมนึกอะไรออกแล้วครับเป็นบล็อกเหล็กนะครับจังหวะนี้วางบล็อกเหล็กไปผมแล้วก็ขุดบล็อกเหล็กครับเอานั่นแหละ <laughs> ทีนี้แล้วก็รวยแล้วครับผมโอ้โหสุดยอดนะครับวิธีนี้งั้นจริงๆแค่นี้แล้วก็พอแล้วดิเออพอแล้วครับขุดอันนี้มาโอ้โหเยอะไปหรือเปล่าเยอะไปหรือเปล่าครับน้องๆกล่องค้ามีเป็นชุดเลยนะครับมาเดี๋ยวเราลองหาแร่อื่นดีกว่าตรงนี้ทางตันหรือเปล่าครับเนี่ยเฮ้ยไม่ตันว่ะไปต่อครับโอ้โหเหมืองอย่างกว้างเลยครับว่าไงซอมบี้ตอนนี้เนี่ยอยากเจอทองไม่ก็เพชรนะครับผมว่าแต่เราจะเจอหรือเปล่าอ่ะเอาไปว่าลงทางนี้ดีกว่าครับเฮ้ยเดี๋ยวนะเหมืองร้างเหรอเอาว่ะจะเจอเพชรก็ได้ครับลงมาครับผมจังหวะนี้ไหนดูซิในกล่องมีอะไรครับผมมีเหล็กนะครับ <laughs> แค่นั้นแหละเฮ้ยเดี๋ยวเจอทองแล้วว่ะเดี๋ยวขอขุดทองซะหน่อยครับจังหวะนี้ของหินเนี่ยทิ้งมาเลยนะครับผมเดี๋ยวเรา craft ใหม่มาอุปกรณ์เหล็กของเราเอ้ยเดี๋ยวตัวอะไรตบวะเนี่ยเดี๋ยวตัวนี้ไม่เกี่ยวออกไปไม่ต้องมายุ่งกำลัง craft ของเลยนะฮะดาบเหล็กนะครับผมมาผมว่าเราทิ้งของดีกว่าครับของเริ่มเยอะเกินไปแล้วนะครับจังหวะนี้เราจะขุดทองนะครับผมแค่หนึ่งจริงน่าจะพอนะโอ้โหดูดิเยอะมากอะครับเดี๋ยวเผาทิ้งไว้ด้วยเผาทองไว้ตรงนี้นะครับผมก็คือแบบขอบล็อกทองอันเดียวพอนะครับเฮ้ยตรงนี้ วาย สิบแปดเหรอเออน่าจะยังไม่มีเพชรครับผมเอาละฮะอีกกล่องหนึ่งครับผมเปิดดูซิมีเพชรหรือเปล่าเฮ้ยมีแอปเปิลทองครับผมเยี่ยมไปเลยฮะโอเคผมจากวันนี้ได้ทองมาเก้าครับขาเป็นบล็อกครับผมทีนี้เราก็จะรวยแล้วครับนี่ <laughs> ได้มาสี่สิบเก้าเลยนะครับเก็บไว้ก่อนสถานีต่อไปแร่เพชรนั่นเองครับผมขอให้เจอเหอะนะมีหรือเปล่าแถวนี้มีหรือเปล่าเฮ้ยเจอ lapis ว่ะขุดไปหน่อยครับฟืบจัดมาโอเคเพราะว่าตอนนี้เนี่ยผมเริ่มหลงทางแล้วครับผมมาที่ไหนวะเนี่ยเอาว่ะคุณผู้ชมเจอเป็นเลวีเลยนะครับซึ่งมีไอ้เขียวสองตัวเลยครับผมระวังนิดนึงนะครับไหนดูซิมีเพชรหรือเปล่าครับอยากได้มากเลยนะเนี่ยตอนนี้ วาย สิบห้าหรอแถวนี้น่าจะมีนะผมว่าต้องลองไปสำรวจฝั่งนี้ดูครับมีเพชรหรือเปล่าโอ้โหเดี๋ยว spawner ครับจังหวะนี้ฆ่าแมงมุมก่อนแล้วกันก็มาดิครับเฮ้ยชะขอทุบ spawner ก่อนทุบไปนะครับผมมาอุ้ยได้เวลเก้าเลยเหรองานเข้าแล้วมันจะขุดเยอะดิอันเนี้ยแย่แล้วคือแบบเวลาขุดอะไรเนี่ยผมต้องระวังมากๆเลยนะครับตรงนี้ไม่มีเพชรจริงหรอฝั่งนี้อาจจะมีก็ได้ครับเออว่าเอา gunpowder ไปทำ ที เอ็น ที ดีกว่าครับเอ้าตายหมดเลยเฮ้ยเดี๋ยวนี้มัน drop อยู่นี่หว่านี่ไง gunpowder โคตรเยอะเลยเอ้ยเอาระเบิดเลยเต็มที่ครับผมโอเคครับผมเจอเป็นบ่อลาวานะครับซึ่งตามปกติเนี่ยบ่อลาวาแบบนี้มันต้องมีดิคุณผู้ชมจากประสบการณ์สิบปีของผมเนี่ยเหมือนจะไม่มีว่ะคุณผู้ชมแย่ว่ะเจอเพชรหน่อยไม่ได้เลยหรอเอาว่ะคุณผู้ชมและในที่สุดครับผมในที่สุดก็เจอนะครับโอ้โหเจอทีแบบเยอะเลยนะเท่าไหร่วะเนี่ย diamond ครับผมดูดิมันคูณแบบเยอะมากอะ <laughs> แหลกแล้วตอนนี้ผมแหลกมากเลยครับเราได้มาสองชุดนะผมถือว่าเหลือเฟือเลยเอาล่ะมาของเหล็กครับผมบ๊ายบายครับไม่เอาไว้แล้วนะครับผม full diamond ครับจะไปมาถึงใส่ก่อนแล้วผมแล้วก็อุปกรณ์เพชรนั่นเองนะครับผมเอาล่ะมาตอนนี้ถือว่าพร้อมแล้วนะครับใช่ไหมวะใช่แหละพร้อมแล้วแหละเดี๋ยวผมทำเป็นบล็อกเพชรเก็บไว้ดีกว่าครับผมอ่าวางไว้ตรงนี้นะครับขุดบล็อกเพชรไปฟื้บแบบนี้ครับผมโอ้โห เยอะมากเลยว่ะอ่ะโยนนี้ทิ้งไปนะครับเก็บบล็อกเพชรไว้แบบนี้ครับผมแล้วก็ทีนี้เออว่ะขุด obsidian ครับขอแค่หนึ่งอ่ะจริงๆ obsidian ขอแค่หนึ่งเว้ยขุดให้น้ำมันไหลลงมาแบบนี้ครับผมลงไปลงไปนั่นแหละนั่นแหละแล้วผมก็จะขุด obsidian มาหนึ่งอันนะครับแล้วเราก็น่าจะได้มาหนึ่งร้อยบล็อกแล้วผมเพราะตอนนี้เราเวลสิบไงจังหวะนี้โอ้โหนี่ไงได้มาแล้วครับเก็บมาครับผมฟึบเยอะมากเลยว่ะเดี๋ยวไปวางไว้ที่ไหนดีวะเนี่ยผมว่าเดี๋ยวทำถังน้ำไว้สักหน่อยดีกว่าครับผมเผื่อแบบว่ามีเหตุฉุกเฉินนะฮะโอ้โหน้ำนี่ก็ไหลมาซะสูงเลยครับผมวายขึ้นไปฟึบมาตักต้นน้ำนะครับไม่ใช่อะไรอ่าทีนี้วางไว้ตรงไหนเดียประตู portal เนี่ยเฮ้ยตรงนี้ดีกว่ามามันจะขุดตรงนี้ครับผมวางไปครับหนึ่ง สอง สามนะครับเออว่ะจริงๆนะถ้าผมฆ่า Enderman ตัวหนึ่งเนี่ยผมก็น่าจะได้ Ender Pearl มาเยอะแล้วนี่หว่าใช่ปะใช่ครับผมเอ้ยเดี๋ยวได้แมงมุมอะไรวะเนี่ยใจเย็นอย่าเพิ่งขอไปก่อนได้ไหมล่ะจุดไปแล้วผมจังหวะนี้ประตูแบบใหญ่เลยนะครับสามคูณสามอ่ะอย่างเฟี้ยวผมไปโผล่ที่ไหนวะเนี่ยเอาละครับเหมือนจะโผล่ที่แบบค่อนข้างดีแหละมั้งโอ้โหถ้าตกไปนี่ก็ตายเลยนะเอาไปนว่าจังหวะนี้ถอยกลับมาก่อนนะผมเอ้ยได้ตัวอะไรยิงมาวะเนี่ยไม่เอาหนีดีกว่ามาทางนี้ครับมาทางนี้ครับน่าจะปลอดภัยปะวะโอเคผมมาฝั่งนี้เหมือนจะเป็นป่าแดงนะครับซึ่งอาจจะเจอ Nether Fortress ก็ได้นะครับเอ้ยได้ได้ตกมาอู้เกือบตาย <laughs> ใจเย็นนะเอ้ยนี่ไงป่านี้มันมี Enderman นี่หว่าขอฆ่าสักตัวหนึ่งนะครับแล้วก็สำหรับ Blaze เนี่ยก็ขอตัวเดียวเหมือนกันนะครับผมของมัน drop หนึ่งร้อยเลยอะเวลสิบอะโอเคมาหวัดดี Enderman อยู่หรือเปล่าปกติมันต้องมีนะคุณผู้ชม Enderman เนี่ยนี่ไงเจอแล้วก็มาดิครับสับไปหนึ่งก่อนนะผมจังหวะนี้ขอ Ender Pearl หน่อยได้หรือเปล่านี่ไงได้ใช่ไหมวะเฮ้ยไม่ drop เหรอวัดโหแย่เลยว่ะแป๊บนึงนี่ไงเจอแล้วมาดิมาดิเออขอแค่ตัวเดียวได้หรือเปล่าฮะสับไปดิครับมาดิเออโอ้โหคุณผู้ชมดูดิมันแบบอย่างเยอะเก็บมาครับโอ้โหตอนนี้แบบเหลือเฟือเลยนะครับจังหวะนี้เนี่ยเรามาหา Nether Fortress กันต่อดีกว่าครับผมโอเคผมมาเจอแล้วนะครับจังหวะนี้โอ้โหอยู่ใกล้เลยนี่หว่าลงมาตรงนี้ครับผม skeleton นี่ก็รุมผมจังเลยวะไม่สู้ได้ไหมครับสวัสดี Wither จริงขี้เกียจสู้ผมมากเลยเนี่ยก็มาดิวะผมว่าน่าจะ drop หัวแน่เลยว่ะโอ้ดิดิอะไรวะเนี่ยเยอะมากเลยครับเฮ้ยเจอ Blaze แล้วจังหวะนี้สับไปดิครับก็มาดิขอแค่ตัวเดียวพอนะครับผมอ้าวไม่ drop ว่ะไม่เป็นไรเฮ้ยตรงนี้มีอะไรให้เปล่าฟึบไม่มีฮะเฮ้ยเดี๋ยวเสียง Blaze มันดังจังเลยวะเอ้ยมีเพชรด้วยครับ Blaze อยู่ไหนเนี่ยหรืออยู่ข้างบนวะเสียงมันดังมากเลยอ่ะนี่ไงเจอแล้วจังหวะนี้สับไปดิครับก็มาดิขอแค่ตัวเดียวพอนะครับผมตัวไหนก็ได้ drop มาเหอะโอ้โหดิดิตอนนี้คือแบบเราเวลยี่สิบสองไงโอ้โหมันให้เราเท่าไหร่วะเนี่ยตายแล้วครับคือตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นของอะไรนะครับคือ drop มา lag หมดแล้วผมมันแบบเยอะมากอ่ะเดี๋ยวเราขุดดูนะปึ๊บเห็นปะมันเยอะมากครับผมเผาทิ้งก่อนแป๊บนึงไม่ไหวว่ะ lag มากเลย <laughs> ผมถึงแบบพยายามไม่ให้เวลเยอะเกินไปนะครับไม่งั้นแบบลำบากนะครับผมอ่าตอนนี้คือแบบของเราพร้อมแล้วนี่หว่าใช่ไหมแท่ง Blaze นะผม Ender Pearl เอาเป็นว่าหนีกลับดีกว่าครับวางไปแบบนี้เลยครับผมวางไปตอนนี้เวลาเราขุดเนี่ยเราก็จะได้ของมาแบบยี่สิบสองคูณยี่สิบสองเลยครับซึ่งมันเยอะมากๆเลยนะแบบไม่อยากขุดอะไรเท่าไหร่เลยอ่ะมันจะ lag อ่ะเอ้ยโผล่ทะเลทรายเหรอฮะเอาว่ะเดี๋ยวหาพีระมิดด้วยว่ะจะได้แบบ ที เอ็น ที แบบ easy นะครับผมโอเคครับผมมาเจอพีระมิดแล้วนะครับจังหวะนี้บุกมาปล้น ที เอ็น ที กันดีกว่าครับผมงั้น gunpowder ผมโยนทิ้งเลยแล้วกันเนาะปึ๊บลงมาตรงนี้นะครับผมอ่าขุดตรงนี้แล้วกันลงไปเฮ้ยนี่น่ากลัวว่ะอ่ะลงมาครับขุดอันนี้ก่อนนะผมแล้วก็อู้นี่มันเริ่ม lag แล้วอ่ะแป๊บนึงนะแย่ว่ะอ่าขุด ที เอ็น ที ครับผมปึ๊บจัดไปโอ้ย lag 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 มากเลยเก็บ ที เอ็น ที มาชุดหนึ่งนะครับผมได้หรือเปล่าโอ้โหได้แต่แผ่นเหยียบครับ ที เอ็น ที ขอ ที เอ็น ที หน่อยโอเคผมได้ ที เอ็น ที แล้วนะครับไหนดูซิมีของอะไรหรือเปล่านะเฮ้ยแอปเปิลทอง enchant เก็บมาก่อนเลยนะครับไหนดูซิน่าจะไม่มีอะไรแล้วแหละอ่ะเดี๋ยวขึ้นไปดีกว่าครับ lag มากเลยอ่ะไม่ไหวว่ะแป๊บนึงนะผมว่าตอนนี้เนี่ยอันนี้ทิ้งไปครับผมแล้วก็ เดี๋ยวเรามา craft ธนูดีกว่านะครับธนูสุดเทพของเรานะครับผมแล้วก็เนี่ยเรามี flint แล้วนะครับแต่ว่าไม่มีอ่าขนไก่ใช่ไหมพอดีว่าจะทำเป็นลูกธนูนะครับผมเดี๋ยวหาก่อนแล้วกันเออจริงๆถ้าเราฆ่า skeleton ก็น่าจะได้เหมือนกันเนาะเอาละครับจะมืดพอดีครับผมเดี๋ยวเรามาฟาร์ม skeleton กันดีกว่านะแต่เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรา craft Eye of Ender ไว้ก่อนดีกว่าครับผมเอาสักสิบสองแล้วกันนะครับมาไปทางไหนครับผมฟืบไปอ่าไปทางนี้นะครับมาระหว่างทางเราจะฆ่า skeleton ไปด้วยนะครับผมเพื่อแบบหาลูกธนูอะไรเงี้ยนะฮะเวลยี่สิบสองมันก็ลำบากเหมือนกันเนี่ยคุณผู้ชมคูณเยอะมากเลยคือ challenge นี้เนี่ยถ้าใครคอมไม่แรงเนี่ยอาจจะลำบากได้นะครับเพราะแบบขนาดของผมเนี่ย frame มันยังตกเลยเวลาแบบ item มัน drop เยอะๆเหลือแค่แบบร้อยนิดๆเองครับเอาล่ะจังหวะนี้เจอ skeleton แล้วผมขอสับหน่อยแล้วกันนะขอลูกธนูหน่อยได้หรือเปล่าจังหวะนี้สับไปดิครับขอหน่อยเพื่อนเออโอ้โหแหลกแหลกแป๊บนึงแป๊บนึงนี่ไงได้มาชุดหนึ่งแล้วครับขออีกนิดหน่อยได้หรือเปล่านะจัดมาโอเคนี่แล้วครับไม่อยู่แล้วบ๊ายบายประเด็นคือไม่นอนด้วยนะครับขี้เกียจนอนอ่ะไปทางนี้ใช่ไหมปึ๊บโอเคไปทางนี้ครับผมโอเคครับผมจังหวะนี้เหมือนจะสุดทางแล้วนะครับเพราะฉะนั้นครับเรือครับผมก็มาดิครับโอ้โหเดี๋ยวของมันเยอะมากเลยว่ะอ่ะนี่โยนทิ้งไปแล้วกันเนาะเราจะลุยต่อเลยครับไปทางนี้ใช่ไหมโอเคยังเป็นทางเดิมนะครับผมนั่งเรือแล้วก็ลุยต่อครับเราอาจจะเจอ stronghold ที่แบบอยู่ใต้น้ำก็ได้นะครับผมแบบอยู่กลางทะเลอะไรเงี้ยผมก็เจอบ่อยเหมือนกันนะไอ้แบบอยู่กลางทะเลอะไรเงี้ยเอ้ยเดี๋ยวผู้ชมเรือแตกครับมันมีตัวปลาใส่อ่ะโอ้โหแย่เลยจังหวะนี้ว่ายไปไหนก่อนดีวะเนี่ยนี่ไงน้ำแข็งโอ้โหเจอ biome น้ำแข็งเลยเหรอเอาเป็นว่าแวะปลาสักหน่อยนะครับไปทางไหนครับผมไปทางอ้าวทางนี้เหรออ้าวแสดงว่ากลับมาแล้วดีครับฟื้บไปมึงนะแสดงว่าอยู่กลางทะเลแน่เลยว่ะผู้ชมปลาไปไหมครับฟื้บอ่าไปทางนี้ครับผมเอ้ยคุณผู้ชมเพิ่งเห็นครับข้างล่างเรานี่ว่ะ <laughs> มันอยู่ตรงนี้นี่เองนะครับทำไมตอนแรกมองไม่เห็นวะเนี่ยเอาเพราะว่าเราจะเจาะเข้าไปเลยนะครับขุดตรงนี้ผมขุดไปแบบนี้ผมโอ้โหแหลกว่ะเฮ้ยห้องสมุดเหรอขอดูหน่อยฟึบอู้มี sharpness ด้วยนะครับแต่ตอนนี้แหลกมากเลยว่ะคุณผู้ชมไม่ไหวว่ะเดี๋ยวเดี๋ยวมันแหลกมากเลยอะเผาทิ้งได้ไหมวะเนี่ยเดี๋ยวอุดก่อนนะครับอุดน้ำตรงนี้ครับผมแล้วก็เผาทิ้งจัดไปโอ้โหคือแบบเมื่อกี้ frame ตกแบบยับยับเลยอะโอเคตรงนี้มี sharpness ใช่ไหมเดี๋ยวเราจะตีบวกให้แบบเวลมันน้อยลงนะครับแล้วก็ตรงนี้มี sharpness เหมือนกันโอ้โหจัดไปดิครับมา anvil ครับผมจัดมาที่อยากตีบวกไม่ใช่อะไรเลยครับมันแหลกครับผมลดเวลซะหน่อยละกันนะครับ sharpness สี่ไปเออเวลเหลือสิบสองแล้วมาถือว่าเยี่ยมครับต่อไปก็ไปทางไหนดีวะเนี่ยโห frame ตกยับยับเลยว่ะคุณผู้ชม <laughs> ไม่น่าเลย challenge นี่มันพังคอมผมชัดๆนะฮะเฮ้ยเดี๋ยวนะมาถึงก็เจอเลยเหรอโอ้โหง่ายเกินไปว่าลงครั้งเดียวเจอเลยนะครับสุดยอดว่ะเอาเป็นว่าขุดอันนี้ก่อนครับฟืบจัดไปเวลสิบสี่โหไม่อยากได้เลยเวลตอนเนี้ยรู้สึกแบบน่ากลัวมากเลยครับยิ่งเวลเยอะยิ่งน่ากลัวตอนเนี้ยเอาเป็นว่านอนพักก่อนนะผมอ่าเป็นการ save นะครับแล้วก็ทิ้งตรงนี้ไปครับผมเอ้ยมัน lag ว่ะคุณผู้ชม lag มากเลย <laughs> lag เกินไปหรือเปล่านะฮะโอเคครับผมเขาวางมาให้สองนะเพราะฉะนั้นก็วางต่อไปเลยครับผมขาดอีกเท่าไหร่นะขาดอีกสองนะครับจัดไปเลยครับผมหนึ่ง สองแบบนี้เลยนะครับตอนนี้เนี่ยน่าจะพร้อมแล้วผมเอาธนูมาแบบนี้นะครับผมอ่าน้ำแล้วก็บล็อกไว้ต่อนะครับผมโอเคน่าจะพร้อมแล้วแหละจังหวะนี้ตัวพร้อมใจพร้อมโดดไปเลยครับผมเอาล่ะมาเราจะ warp ไปเลยนะครับปึ๊บมาอย่างปลอดภัยครับผมมาไม่เดี๋ยวนะทำไมแบบรู้สึก Enderman มันเยอะจังเลยวะเยอะแบบเยอะผิดปกติอะหรือคิดไปเองวะไม่รู้ผมแต่เปิดก่อนได้เปรียบครับจังหวะนี้ยิงไปเลยครับผมอ้าวไม่โดนอีกรอบนึงครับแก้ตัวผมอ่าได้นะครับผมว่าเราขึ้นไปด้านบนดีกว่ามา warp ขึ้นมาแบบนี้ครับผมฟืบเอ้ยเดี๋ยวตกตกโอ้ใจเย็นนะจังหวะนี้ผมวางกันนะครับแล้วระเบิดไปครับอันข้างๆยิงไปผมไม่พลาดครับเอ้ยพลาดเฉยเลย what the fuck เอาตรงนู้นตรงนู้นยิงไปครับผมไกลนิดหน่อยแต่น่าจะได้นะนี่ไงมาดี กำลัง top form ครับจังหวะนี้อ้าวไม่โดนแก้ตัวครับปึ๊บโอ้ยโอ้ยใจเย็นมังกรเดี๋ยวเราไปต่ออ่าตรงนู้นดีกว่านะครับอ่าปาไปดีๆนะปึ๊บได้หรือเปล่าได้อยู่ได้อยู่โอ้โหเป๊ะเลยครับแป๊บนึงวางน้ำก่อนโอเคถ้าระเบิดตรงนี้เราจะตายหรือเปล่าเนี่ยแป๊บนึงวางน้ำแบบนี้ก่อนปึ๊บกลัวตายไงไม่ใช่อะไรระเบิดไปครับปึ๊บอ่าได้อยู่ได้อยู่โอ้ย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 มังกรไม่เอาแบบนี้ดิปึ๊บวางไปครับผมขอแอปเปิลทองหน่อยวะไม่ไหวแล้วกินก่อนนะครับมันโหดร้ายเกินโอเคครับผมเล็งตรงนี้นะครับเล็งให้ดีและยิงออกไประเบิดตูมจัดไปดิครับต่อเลยต่อเลยเฮ้ยช้าระเบิดไปดิครับโอเคต่อไปนี้ครับผมมุมนี้ฮะเป๊ะครับผมได้แน่นอนฮะยิงไปไม่โดนว่ะแป๊บนึงเฮ้ยมันจะยิงยากเกินไปแล้วทำไมไม่โดนวะเนี่ยเออโดนแล้วครับผมทีนี้เหลือตรงนี้หรือเปล่าวะแป๊บนึงนะวางขึ้นไปก่อนปึ๊บถึงหรือเปล่าครับโอเคเฮ้ยตกอีกน่ากลัวว่ะแป๊บนึงขึ้นมาก่อนนะครับจังหวะนี้ตรงนี้ระเบิดหรือยังระเบิดแล้วผมเหลือตรงนี้นี่หว่าอันนี้ใกล้ครับผมไม่พลาดแหละระเบิดไปเออเฮ้ยตอนนี้หมดแล้วเหรอโอเคผมหมดแบบนี้ก็ลงมาเลยครับฟืบ เอ็ม แอล จี ครับผม let's go ทีนี้เนี่ย ที เอ็น ที ผมเยอะมากเลยนะครับแป๊บนึงวางก่อนปึ๊บรุบไปครับผมโอ้โหกี่ชุดวะเนี่ยไม่รู้อะแต่ผมจะแบบระเบิดมันให้เรียบเลยฮะคือบอกว่ามี macro มาต้องใช้นะครับจังหวะนี้เอาเป็นว่าระเบิดชุดแรกครับผมจัดไปก่อนเลยนะครับเดี๋ยวแบบมันบินหนีก่อนไงระเบิดชุดแรกได้หรือเปล่าระเบิดไปครับผมจังหวะนี้ได้อยู่นะครับเฮ้ยแต่แบบยังไม่ค่อยจัดจ้านเลยว่ะ damage อะขอวางเพิ่มนะครับแบบนี้ผมแล้วก็จุดไปเลยครับ bye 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 ตายหรือเปล่านะครับระเบิดไปชุดที่สองครับผมโอ้โหเฮ้ยอันนี้บินหนีเลยว่ะพุ่งไปเลยครับจังหวะนี้แรงอยู่เหมือนกันนะเฮ้ยไอ้พวกนี้ไม่ใช่แล้วอะไรเนี่ยอย่ามายุ่ง <laughs> อะไรวะคุณผู้ชมแค่ระเบิดใส่เองทำไมต้องมากดกันขนาดนี้นะครับกินแอปเปิลทองไปก่อนโอเคเดี๋ยวตายครับผมตัวไหนคิดว่าเฟี้ยวก็มาดิครับผมมี sharpness อยู่ครับผมตีไปมี sharpness สี่ก็โหดพอตัวครับก็มาดิเอาลงมาแล้ว Ender Dragon ก็มาดิครับจังหวะนี้ขอตบหน่อยแล้วกันเนาะหันหน้ามาตบไปดิครับมาดิตบหน้าสะบัดครับผมมาดิครับจุกนิดนึงครับผมซ้ายขวาซ้ายขวานะครับถึงกับหันหน้าหนีเลยนะครับเมื่อกี้เนี่ยว่าไงเจ็บเหรอเจ็บเหรอครับฮะเจ็บเหรอครับโดนไปดิครับโอ้โหโคตรแม่นนะผมจังหวะนี้ aim ดีมากครับแม่นเกินไปหรือเปล่าครับจังหวะนี้เออยิงไปไม่พลาดครับผมไม่พลาดเลยฮะเฮ้ยชาตอนนี้ผมรู้สึกว่างมากเลยครับผมจะวางแบบนี้ไปเรื่อยๆครับผมคือแบบ ที เอ็น ที มันเยอะอะผมจะวางไปเยอะเลยแล้วกันเนาะก็มาดิครับเอาให้ชุดนี้มันตายไปเลยแล้วกันเนาะเอาละครับเหมือนจะบินลงมาแล้วเหรอจังหวะนี้ก็จุดไปดิครับมาดิตายผมบอกเลยตายช็อตเนี้ยไม่รอดครับผมยืนดูผลงานดีกว่ามาระเบิดไปแบบนี้เลยครับโอ้โหตายหมดครับผมไม่ว่าจะเป็น Enderman ครับเอ้ยอย่าทำร้ายกันดีเอ้ยอะไรเนี่ยแค่ระเบิดเองใจเย็นเพื่อนสับไปดิครับไอ้พวกนี้หาเรื่องเหรอมาเด้มาเด้เออโอ้เยอะว่ะคุณผู้ชมศัตรูเยอะจัดครับไม่เอาจะหนีกลับแล้วเนี่ยผมจะหนีกลับแบบรวดเร็วครับไปไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้วเอ้ยเอ้ยเอ้ยหนีหนีหนีพวกนี้ครับผมมันหาเรื่องเราอะไม่ไม่อยู่แล้วไปเออหนีกลับครับผมเฮ้ยเดี๋ยวนะตอนนี้เวลสามเจ็ดเหรอลองขุดสักบล็อกนึงไหมเฮ้ยกลัว lag ว่ะแต่ลองขุดแล้วกันขุดไปครับโอ้โห คุณผู้ชม frame เหลือสิบสามครับโอ้โหเผาก่อนเผาก่อน <gasps> ไม่ไหวว่ะคุณผู้ชม lag มากเลยครับโอเคผมก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผมฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็ถ้าใครอยากเล่น Data Pack นี้ผมลิงก์โหลดอยู่ใต้คลิปเลยครับสามารถโหลดไปเล่นได้เลยครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้คงมีเท่านี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ